ไหนพี่เปิ้ลสวัสดีก่อน มารับน้องด้วยสิ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะหน่อยสิ ไปเข้า ให้น้องขึ้นหน่อยสิ เอาพี่เฟิร์นเอาน้องขึ้นหน่อย กินใบไม้อะสิ ไม่เคยเห็นก็กินใบไม้อะสิ ไก่ตัวนั้นเหมือนมันจะตายเลย
ก็ว่าเหมือนกันนะมันตัดตาแบบ
มันไม่ได้ตาบอดหรอก เหมือนมันติดเชื้ออะไรสักอย่าง มันกำลังจะตาย
ชิคกี้พาย
เอาขึ้นได้เปล่า ได้สิ อย่าทำแบบนั้นสิ พี่ก็เอาโซ่จักรยานขึ้นอยู่ ฮะ โอ้ เจ็บนะ
ร่ม เราชอบร่ม
ล่มบ่เป็นอย่างดอกเธอซ้นน่องหน่อยดิ
โอ้โห
ขอปีนหน่อยเออขอปั่นหน่อย ขอปั่นหน่อยขอปั่นหน่อย ให้เข้าขอปั่นหน่อยค่ะเออ
เดี๋ยวเข้าพาน้องฝึกพาน้อง
อืมฝึกให้หนูหน่อยค่ะอย่าพึ่งสิ
น้องขึ้นก่อน ยัง ยังไม่ขึ้นไม่อยากขึ้นรถ ไม่อยากขึ้นรถด้วย
กลับมากลับมา กลับมาลูกกลับมา
วิ่ง บริษัทจะอยู่เหรอ
เอาให้ไปเข้าเข็นเออ
บริษัทจะอยู่เหรอ
เข็นไป มันใส่บ่ได้ล่ะให้บางนิ้วไปเลย เออ ยัดบ่เข้าแล้วตีนมันใหญ่แล้ว ให้นิ้วไป กลับมากลับมาเด็กๆ ใบข้าว กลัวกลัวกลัวมามา กลัวกลัว ระวังชนน้อง คือแบบเสียวมากเลยอะ เด็กๆบ๊ายบายกันก่อน บ๊ายบายสวัสดีค่ะ